ในปัจจุบันนะคะ ค่าลดหย่อนกลุ่มการออมการลงทุนนะคะ ก็จะมีอยู่ หก ตัวนะคะ ตัวแรกก็คือกบขนะคะสำหรับกบขเนี่ยคนที่จะมีค่าลดหย่อนตัวนี้ได้ก็คือจะต้องอาชีพรับราชการนะคะ ตัวที่สองนะคะก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือหรือเรียกอย่างว่า Provident Fund นะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นพนักงานเอกชนนะคะ ตัวที่สามนะคะก็คือกองทุนการออมแห่งชาตินะคะตัวนี้ก็สำหรับบุคคลทั่วไปนะคะที่มาลงทุนในตัวนี้นะคะที่ไม่อยู่ในระบบนั่นเองนะคะแล้วก็ตัวที่สี่ก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะตัวที่ห้านะคะก็คือกองทุนรวมเพื่อการออมนะคะตัวที่หกก็คือประกันบำนาญนะคะข้อสังเกตนะคะในการเขียนกฎหมายให้สิทธิประโยชน์เรื่องค่าลดหย่อนกลุ่มการออมการลงทุนตัวนี้นะคะก็คือเขาจะเขียนไว้ในลักษณะที่ว่าแม้คุณจะมีอยู่ทั้งห้ารายการหรือหกรายการเลยเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ก็คือจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะนั่นแปลว่าวงใหญ่ของเขาจะถูกแคปไว้ที่ ห้าแสน บาทนะคะแต่ในแต่ละตัวก็จะมีวงของเขาเองนะคะสำหรับตัวแรกนะคะก็เดี๋ยวอธิบายทีละตัวทีละตัวนะคะตัวแรกกบขก็คือตัวนี้ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะลดหย่อนได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทตัวที่สอง Provident Fund นะคะก็ไม่เกิน ห้าแสน บาทเหมือนกันนะคะแต่จะแบ่งเป็นค่าลดหย่อน หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็เงินได้ที่ได้รับยกเว้น สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะแต่จริงๆก็คือค่าลดหย่อนทั้งหมดนะคะถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นค่าลดหย่อนได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทตัวที่สามก็คือกองทุนการออมแห่งชาตินะคะลดหย่อนได้เท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทตัวที่สี่ก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะก็เราสามารถที่จะไปซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ มาเพื่อลดหย่อนภาษีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้พึงประเมินที่ต้องนำมาเสียภาษีนะคะแต่ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะแล้วก็ตัวกองทุนรวมเพื่อการออมหรือ เอส เอส เอฟ นะคะตัวนี้น้องใหม่ล่าสุดมาแรงนะคะก็ลดหย่อนภาษีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สองแสน บาทนะคะแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะคะประกันบำนาญนะคะตัวนี้ก็ออกออกมาตรการตัวนี้มาหลายปีแล้วนะคะก็สามารถที่จะวางแผนซื้อประกันบำนาญเพื่อลดหย่อนภาษีได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน นะคะ ในกรณีที่ผู้เสียภาษีเนี่ยมีตัว ประกันชีวิตปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะคะถ้าเราซื้อประกันบำนาญ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน ตัวนี้นะคะก็จะต้องนำ ไป เติมใน ตัวประกันชีวิตให้เต็มแสนเสียก่อนนะคะ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็เอามาหักลดหย่อนตัวประกันบำนาญนะคะอันนี้พูด ในตัวตัวทริคให้ฟังนะคะเผื่อว่าผู้เสียภาษีท่านใดที่ยังไม่ทราบนะคะ ทีนี้เวลาที่วางแผนภาษีเนี่ยสมมุติว่าเป็นพนักงานเอกชนนะคะแล้วก็มีเงินเดือนสูงเนี่ยก็ เราก็จะต้องคิดว่า เราจะ ทำยังไงที่จะมี ส่วนลดค่าลดหย่อนภาษี ที่จะนำไปลดหย่อนภาษีให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็จะได้ออมไปด้วยนะคะก็ อย่างเช่นว่า ท่านใดที่ทำงานบริษัทเอกชนนะคะก็โดยปกติเนี่ยก็จะ เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้วนะคะ แล้วเขาก็อาจจะมาซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เกิน ห้าแสน ได้นะคะตัวนี้ ก็ต้องวางแผนว่า จะซื้อเท่าไหร่เพื่อไม่ให้ล้นจากสิทธิ์ ที่เรามีนะคะสมมุติว่ามีเงินได้ปีหนึ่ง ห้าล้าน ก็เอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คูณไปแต่ทีนี้เราก็จะต้องพิจารณาถึงตัวกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็จะต้อง ดูว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะซื้อกองทุนสำรองเลี้ยงชีพตัวนี้มันเป็นการ ออมระยะยาวนะคะแล้วก็มีข้อผูกมัดก็คือต้องซื้อต่อเนื่องทุกปีนะคะ ถ้าเว้นก็เว้นได้แค่ปีเดียวนะคะแล้วก็ตัว เอส เอส เอฟ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะคะก็ ซื้อมาลดหย่อนภาษีได้นะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะบางที เวลาที่เราไปซื้อกองทุนเนี่ยแบงก์อาจจะซื้อให้เราผิดนะคะก็ ต้องเอ่อทำการบ้านไปให้ดีๆนะคะว่าตัวไหนคือ เอส เอส เอฟ ที่จะนำมาลดหย่อนภาษีได้นะคะเพราะว่า เท่าที่ เคย มีประสบการณ์ตรงมาเนี่ยพอจะเอาไปลดหย่อนภาษีจริงๆเนี่ยแบงก์ ซื้อให้เราผิดนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่ เราเองก็ไม่ทราบแบงก์ก็ไม่ทราบนะคะดังนั้นก็ต้องทำการบ้านไปให้ดีว่ากองทุน เอส เอส เอฟ ตัวนี้ชื่อกองอะไรนะคะประมาณนั้น แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือประกันบำนาญนะคะถ้าใครที่ที่ประกันชีวิต ซื้อประกันชีวิต ไว้แล้วด้วยนะคะประกันบำนาญก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นการ ออมในระยะยาวเช่นเดียวกันนะคะก็ตัวนี้ก็ลดหย่อนภาษีได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน ดังนั้นเวลาที่ จะซื้อกองทุนต่างๆเหล่านี้เพื่อนำไปเสียภาษีเนี่ยเราก็จะต้อง พิจารณาเงื่อนไขของกฎหมายต่างๆให้อ่ะของกฎหมายตัวนี้ให้ดีนะคะว่าเขาก็แคปไว้ที่ ห้าแสน บาทถ้าซื้อเกินตัวนี้ก็จริงๆไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเราจะใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้เพียง ห้าแสน บาทเท่านั้นนะคะถ้าซื้อเกินนะคะ ค่ะก็ เวลาตัวกฎหมายส่วนใหญ่ที่เราอ่านเนี่ยอย่างเช่นในตัวกฎหมายประกันบำนาญเนี่ยเขาก็จะเขียนว่า ใช้ลดหย่อนภาษีได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สองแสน แต่ทั้งนี้เมื่อรวมกับกองทุนรวม เพื่อการออมกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพกองทุนเพื่อการออมแห่งชาติกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะหรือกฎหมายเรื่อง เอส เอส เอฟ เขาก็เขียนไว้กฎหมายเรื่อง อาร์ เอ็ม เอฟ เขาก็เขียนไว้ทุกตัวในที่กล่าวมาหกข้อนี้นะคะเขาจะเขียนไว้ในลักษณะ wording ของกฎหมายเขาจะเขียนไว้แบบนี้หมดเลยนะคะแต่ทั้งนี้เมื่อรวมนำไปรวมกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพกองทุนการออมแห่งชาติ อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ประกันบำนาญจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะนั่นแปลว่าให้คุณจะวางแผนภาษียังไงก็ตาม คุณจะต้องคำนึงไว้ว่ายังไงก็จะ ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีได้วงใหญ่ไม่เกิน ห้าแสน แต่ในวงของเขาเองเขาก็จะมีวงของเขาถ้าเกิดคุณไปซื้อ เอส เอส เอฟ เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิทธิประโยชน์ทางภาษีคุณก็ใช้ได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังถูกแคปไว้ที่ สองแสน บาทอีกนะคะ ค่ะก็ วันนี้ก็ มีสาระดีๆมาฝากกันเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะและที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆในครั้งต่อๆไปทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy byPK